สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ พบกับอันอันเช่นเคยนะคะ โอ้โห หายหน้าหายตากันไปซะนานเลย วันนี้เรากลับมาพบกันที่นี่ที่เดิมกับ Beauty ที วี นะคะ ในรายการ B News นั่นเองค่ะ ซึ่งถือว่ารายการนี้นะคะนันจะนำเรื่องราวข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงมาฝากกันค่ะ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่ารายการของเรานะคะ จะเป็นข่าวที่แบบว่าไม่ซ้ำใครฮือฮาตื่นเต้นเร้าใจ แปลกแหวกแนวทุกอย่างที่ผู้หญิงอย่างเราควรจะรู้นะคะ ก็พูดแล้วก็แนะนำก่อนดีกว่าว่ารายการของเรามีอะไรกันบ้าง ช่องทางการติดต่อนะคะ อยากจะบอกเหลือเกินค่ะว่าเรามีด้วยกัน สาม ช่องทางคุณผู้ชมคะ ช่องทางแรกนะคะ สามารถรับชมของเราได้ทางช่อง Beauty ที วี แห่งนี้ และยังติดตามแบบออนไลน์ได้ด้วย ซึ่งเราเข้าไปเลยนะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้ทีวีพีเอสไอ ดอท คอม ค่ะ สามารถดูออนไลน์ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใน YouTube นั่นเองก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช บิวตี้แชนแนล สแลช ออนเน็ต ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือ Facebook นั่นเอง สามารถไปแชร์ข้อมูลต่างๆ หรือว่าไปเป็นแฟนเพจของพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้ทีวี นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเรามาติดต่อกัน เรามาเจอกัน เรามาพบกับข่าวสารดีๆ กับอันๆแบบนี้นะคะ ในรายการ B News นั่นเองค่ะ เอาล่ะ วันนี้พูดไปก็เยอะแล้ว อยากจะพูดเหลือเกินว่าวันนี้มี ห้า ข่าวเด็ดๆ ฮาๆ เก๋ๆ มาฝากคุณผู้หญิงกันนะคะ ข่าวแรกวันนี้ประเดิมเลยค่ะ พูดถึงเรื่องราวของผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงหลายคนเนี่ยเขาจะบอกว่าฉันไม่อยากแก่เลย ฉันอยากจะสวยสะพรั่งแบบนี้ ฉันอยากจะเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า สามสิบ ตลอดไป แต่คุณผู้ชมได้ชมข่าวนี้แล้วน่าจะทึ่งนะคะ เพราะว่ามีคุณยายคนหนึ่งค่ะ อุ๊ยจะเรียกว่าคุณยายดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่อันว่าเรียกคุณยายดีกว่า เพราะว่าเธอมีอายุมากๆมากแล้วนะคะ แต่เธอยังดูสาวสะพรั่งค่ะ คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้น่าสนใจมาก เราไปชมภาพกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่
中晒出两张逆生长的照片。
เห็นหรือยัง เป็นคุณยายได้ยังไงฮะ
照片中，刘晓庆身着一袭清纯白裙，面部光洁，看上去只有三十岁的样子。
คุณคุณยายทำไมสวยอย่างนี้ คุณคุณยายนั่งถ่ายรูปกับชายหนุ่มสุดหล่อ
更夸张的是，还有某化妆品的官方微博也转发了刘晓庆的照片，
ซึ่งอยากจะบอกว่า เธอนะคะไม่ใช่คุณยายที่ไหนค่ะ
称刘晓庆使用的正是自家产品，吓得刘晓庆连忙发微博撇清关系，
สาวคนนี้เธอมีชื่อว่า หลิว เสี่ยวชิ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเธอเป็นนางเอก
请你不要侵犯人权，拿我做广告，
อ่าเขาเรียกว่านางเอกแดนแดนมังกรนั่นเองซึ่งถือว่าเธอได้แสดงนะคะภาพยนตร์หลายเรื่องเลยนะคะเรื่องที่รู้จักกันดีเธอเคย
请删除。接连发布童颜照片，让刘晓庆整容的传言更加甚嚣尘上。刘晓庆只得一遍又一遍的澄清，并表示自己在保养方面做的还不够。
แสดงสวมบทเป็นพระนางซูสีไทเฮาแห่งราชวงศ์ชิงนะคะ
从来没有做过什么整，我觉得自己有一些土，
ในภาพยนตร์เรื่อง
而且还有呢，就 觉得在这个上面很不
The Building of the Imperial Palace นั่นเองนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นพระนางซูสีไทเฮาที่มีบท
很不是在前列，有很多的演员都是保护的很好的。
ดุเงียบขรึมสง่านะคะซึ่งอยากจะบอกเหลือเกินว่าเธอมีอายุถึงหกสิบเอ็ด
我觉得作为一个演员来讲，应该保护。比如说是麦当娜呀，
ปีแล้วคุณผู้ชมคะอยากจะก
还有赵雅。
制造了娱乐圈不老神话的刘晓庆又在微博中晒出两张逆生长的照片。
รี ด ทำไมถึงบอกว่าหกสิบเอ็ดปีอันอันดูในรูปแบบนี้นะคะดูเหมือนเธอเพิ่งอายุสักสี่สิบ
照片中，刘晓庆身着一袭清纯白裙，面部光洁，看上去只有三十岁的样子。
ให้ได้แค่สี่สิบก็พอสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ นะคะซึ่งโอ้โหอยากจะบอกว่าหลิวเสี่ยวชิงคนนี้นะคะเธอขึ้นอันดับที่สองของทำเนียบสาววัยดึกโอ้โห
更夸张的是，还有某化妆品的官方微博也转发了刘晓庆的照片，称刘晓庆使用的正是自家产品，吓得刘晓庆连忙发微博撇清关系，
ให้ซะแบบน่ากลัวเลยอะสาววัยดึกก็คือสาววัยแก่นั่นเองนะคะซึ่งรายการโชว์ทีวีนะคะของประเทศญี่ปุ่นค่ะเขาได้จัดอันดับนะคะว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดอันดับสองซึ่งที่มีอายุมากนะคะหรือว่าแม่มดที่
请你不要侵犯人权，拿我做广告，请删除。接连发布童颜照片，让刘晓庆整容的传言更加甚嚣尘上。刘晓庆只得一遍又一遍的澄清，并表示自己在保养方面做的还不够。
从来没有做过什么整，觉得自己有一些土气，
สวยที่สุดในโลกนั่นเองค่ะซึ่งถือว่าโอ้โห หลังจากที่เธอนะคะก็ได้โพสต์รูปตัวเองลงอินเทอร์เน็ตหรือว่า
而且还有呢，就觉得在这个上面很不，很不是在前列，有很多的演员
Facebook ต่างๆ หรือว่า Instagram ต่างๆนะคะซึ่ง ชาวจีนเนี่ยก็ไม่สามารถจะรู้อายุเธอได้นะคะจนรายการนี้ออกมาเปิดเผยเธอถึงได้เปิดเผยว่าเธอเนี่ยตอนนี้มีอายุถึง
都是保护的很好的。我觉得作为一个演员来讲，应该保护好，比如说是麦当娜呀，还有赵雅。
制造了娱乐圈不老神话的刘晓庆，又在微博中晒出两张逆生长。
หกสิบเอ็ดปีแล้วค่ะคุณผู้ชม ขอกรี๊ดได้ไหม ขอกรี๊ด หกสิบเอ็ด ปีแล้วโอ้ยยังสวยยังสาวยังเด้งยังดึงขนาดนี้ต้องยอมให้เธอนะคะ กับหลิวเสี่ยวชิ่งค่ะนางเอกหนังจีนนางเอกจากประเทศจีนคนนี้สวยงามมากๆค่ะ นี่ก็คือข่าวแรกของเราในวันนี้ โอ้โห อึ้งทึ่งไปเลยนะคะ กับผู้หญิงที่หน้าเด็กแต่แก่แล้ว หนูอยากเป็นเหมือนเธอบ้างจังเลยจะเป็นได้หรือเปล่า เอาเป็นว่าเราไปติดตามชมข่าวต่อไปกันเลยนะคะ ซึ่งข่าวนี้ก็ไม่แพ้กันค่ะ ก็เมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับอายุไปแล้ว ตอนนี้เรามาพูดถึงการทำตัวการแต่งตัวการเลียนแบบอะไรต่างๆ บ้างดีกว่านะคะ ซึ่งข่าวนี้เขาบอกว่า ห้า อันดับผู้หญิงที่เหมือนตุ๊กตาที่สุดในโลกคุณผู้ชมคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าจะมีใครกันบ้างนะคะ เอ๊ว่าแล้วตุ๊กตามันมีตุ๊กตาอะไรบ้าง ตุ๊กตาบาย ตุ๊กตาบาร์บี้ หรือว่าตุ๊กตาผีอะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะสำหรับ ห้า อันดับนะคะ เราเริ่มต้นที่อันดับที่ ห้า กันก่อนนะคะ กับข่าวนี้ค่ะ เขาบอกว่าเธอมีชื่อว่าลิซ่านะคะเนโกยาปินะคะ เธอมีอายุ สิบเจ็ด ปีจากประเทศเยอรมนีค่ะ อุ้ยอุ้ยเหมือนจังเลยอะเหมือนตุ๊กตาอะไรคุณผู้ชมให้ทายค่ะ ซึ่งเรารู้จักเธอจาก YouTube นะคะ เธอได้โพสต์คลิปสอนการแต่งหน้าของเธอนะคะ ซึ่งมีผู้คนต่างประทับใจตัวเธอเมื่อแรกเห็นค่ะ เพราะว่าหน้าเธอเหมือนตุ๊กตามากๆ เอ๊ะให้ทายไปเลยนะคะ ว่าเหมือนตุ๊กตาอะไร ดูจากแววตา ดูจากจมูก ดูจากปาก ดูจากการโพสต์รูปนะคะ รวมถึงการแต่งหน้าต่างๆ ที่ผู้คนให้ความสนใจของเธอมาก เธอก็ได้ไปเลยค่ะสำหรับอันดับที่ห้านะคะ ก็จากประเทศเยอรมนีนั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปดูอันดับที่สี่กันบ้างดีกว่า อุ๊ย อันดับที่ห้า อันอันก็ว่าเหมือนแล้วนะคะ อันดับที่สี่คนนี้ค่ะ มาจากประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งเธอมีชื่อว่าวีนัสพาเลโมนะคะ ซึ่งถือว่าเธอเป็นสาวน้อยที่โด่งดังจาก YouTube เช่นเดียวกัน ว้าย ลูกตาเหรอเนี่ย โอ้โห อันอันว่าไม่เหมือนตุ๊กตาแล้วแหละ ออกแนวเหมือนหุ่นยนต์มากกว่า คุณผู้ชมหาดูให้คล้ายไป น่าจะเหมือนภาพยนตร์ไทยของเราเรื่องหนึ่งนะ เคยได้ชมหรือเปล่า สมศรี สี่สองสอง อาร์ สวัสดีค่ะ สมศรีมาแล้ว อะไรแบบนี้หรือเปล่า แต่คนนี้นะคะ เขาเป็นสาวน้อยจากประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งก็คือโด่งดังจาก YouTube เช่นเดียวกัน โดยเธอก็สอนแต่งหน้านะคะ โดยการที่แต่งหน้าเนี่ยให้เน้นเหมือนตุ๊กตาที่สุดนะคะ ซึ่งในคลิปวิดีโอของเธอเนี่ยก็มีคนไปดูมากมายเลย นี่ ชื่อวิดีโอบอกว่า how to look like a doll วงเล็บนะคะ make up นั่นเองค่ะ เธอพยายามแต่งหน้าให้เหมือนตุ๊กตาที่สุด แต่อันว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าผมเสื้อผ้าเนี่ย เหมือนตุ๊กตามากเลย แล้วก็เหมือนหุ่นยนต์ด้วย นี่อะไรอ่ะ สีเขียวๆนี่คือผมวิกเหรอคะ โอ้โห จะมัดคอด้วย คุณผู้ชมดูสิคะ เธอโดดเด่นในที่แววตาจริงๆค่ะ สำหรับสาวคนนี้ก็คือจากประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ เธอได้อันดับสี่ไปเลย เอ๊ะ แต่วันนี้อันนั้นก็อยากจะเหมือนตุ๊กตาบ้าง จะเหมือนไหมเนี่ย แต่ชุดเนี่ยเหมือนแม่บ้านยังไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะไปเพิ่มคอนแทคเลนส์ใส่คอนแทคเลนส์สักประมาณสามชั้น ตาจะได้โตอย่างนี้ได้ไหมคะ หยุดดีกว่า พูดถึงอันดับต่อไปกันบ้าง ทำไปก็อายนะคะ เอาล่ะ อันดับต่อไปไปที่อันดับที่สามค่ะ จากประเทศจีนนั่นเองนะคะ อุ้ยอยากเห็นจังเลยว่าสาวจีนจะเหมือนตุ๊กตามากขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ นี่ อุ้ย อุ้ย นี่เลย ว้าว ตาโตเหมือนกันนะคะ เซ็กซี่ด้วยคนนี้ เธอมีชื่อว่าวังจายยุ่มนะคะโอ้ยชื่อแปลกจังเลย อายุแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นเองค่ะ เธอโด่งดังมากในสังคมอินเทอร์เน็ตนะคะ ของประเทศจีนค่ะ ซึ่งหลายๆคนก็จะชอบโพสต์รูปของเธอเนี่ยต่อๆกันนะคะ ซึ่งถือว่าเธอจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาเนี่ยผิวขาวซีดนะ มีทรวดทรงอรชร อกเป็นอกเอวเป็นเอว หนุ่มๆเขาให้ฉายานามเธอว่าเหมือนตุ๊กตายางยังไงอย่างนั้นเลย ว้าว พูดแล้วไม่อยากจะคิดภาพตากล้องของเราก็หัวเราะกันเลย ตุ๊กตายางเป็นยังไง อันอันยังไม่เคยเห็นเลย ก็เพิ่งจะเห็นในวันนี้นี่แหละ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองอุ้ยน่าจับน่าแตะน่าต้องน่าจุบน่าหอมจุงเบย นี่แหละค่ะ จากสาวจีนนะคะ ซึ่งก็ไม่แพ้กันเลย ซึ่งสองอันดับแรกก็เป็นจากประเทศแถบยุโรปตรงนี้ก็เป็นสาวเอเชียของเราสาวจีนนะคะ สิบแปด ปีเท่านั้นเองค่ะอุ้ยน่ารักนะ นี่เลย เธอมาแนวเซ็กซี่จริงๆ สาวคนนี้ อืม อิจฉาตาร้อนอีกแล้ว นี่แค่สามอันดับนะคะ เราไปดูอันดับที่สองกันดีกว่าคุณผู้ชมคะ สาวคนนี้นะคะ จากสหรัฐอเมริกาค่ะ สิบแปด ปีอีกเหมือนกันนะคะ อยากจะรู้จังเลยว่าเธอจะหน้าเหมือนตุ๊กตาแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้อันดับสองแล้ว เราไปดูกันเลยดีกว่า อุ้ย นี่ อันดับสองนะคะ ดวงตาโตเหมือนตุ๊กตา ปากกระจับหุ่นผอมสวย น่ารักเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เป็นที่สุดนะคะ เธอคนนี้ชอบแต่งตัวสไตล์เป็นสาว emo เอ๊ะ เหมือนอันอันในวันนี้หรือเปล่า emo อะไรก็ไม่รู้ อีโมจิ <laughs> นี่เลย สวยมากๆนะคะ ผมสีทองค่ะ ตาโตมากค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเธอนะคะเออไม่รู้ว่าศัลยกรรมหรือเปล่า ขอเมาส์นิดนึง เขาบอกว่าจมูกของเธอเนี่ยเป็นจมูกแกนที่เรียวเล็กมากๆนะคะ หน้าอกตั้งเอวคอดแขนขาวเรียว แก้มป่องปากนิดจมูกหน่อย นี่เลยค่ะ อันดับที่สองของเรานะคะ ซึ่งจัดถือว่าเป็นผู้หญิงที่หน้าเหมือนตุ๊กตาที่สุดในโลกนะคะ สาวคนนี้ โอ้โห ชื่อว่าลักยาโนวาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากประเทศ สหรัฐอเมริกาค่ะ อุ้ย หนูพูดชื่อผิดขออภัยนะคะ ดาโกต้าโรสค่ะ ขออภัยค่ะ จากสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ สาวคนนี้อันดับที่สองนะคะ แหม พูดเมื่อกี้เผยไตไปเลยอ่ะ อันดับที่หนึ่งอ่ะ หลุดออกมาแล้วอ่ะ นี่ค่ะ เหมือนตุ๊กตาหรือเปล่า หนุ่มๆจ๋า สวยไหมคะคุณผู้ชมคะ ที่อันอันดูมาสี่อันดับเนี่ย สังเกตได้เลยว่าทุกคนเนี่ย มีตาหรือว่ามีไข่มาติดที่ตาก็ไม่รู้ ฟองโต ดวงตากลมโตมากๆ เอาล่ะ ตอนนี้ถึงอันดับที่หนึ่งกันบ้างนะคะ ซึ่งเมื่อกี้หลุดไปแล้วว่ามาจากประเทศอะไรคุณผู้ชม อันดับที่หนึ่งของเรานะคะ มาจากประเทศรัสเซียนั่นเองค่ะ ซึ่งสาวคนนี้มีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ เธอเป็นคนที่สร้างความตื่นเต้น สร้างความตกใจมากๆเลยกับอันดับหนึ่งที่ถือว่าเป็นผู้หญิงที่น่าเลียนแบบตุ๊กตาได้มากที่สุด คุณผู้ชมคะ ไปพบกับเธอเลยดีกว่า ตาจะต้องตัวโต โอ้โห ประดุจเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้กันเลยคุณผู้ชม นี่เลยเธอมีชื่อว่านะคะ วาเลล่าวาเลเลียนะคะ วาเลเลียลักยาโนวาชื่ออ่านยากมากๆเลยนะคะ เธอเป็นสาวอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากประเทศรัสเซียค่ะ เธอคนนี้สร้างความตื่นเต้นตะลึงให้กับผู้คนที่พบเจอเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าทุกคนได้บอกเธอเลยว่าเธอเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้ทุกรายละเอียด แต่โอ้โห ดูภาพนี้นะคะ before after นี่เหมือนมาก หุ่นเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้มากเลยค่ะคุณผู้ชม เธอก๊อปปี้ได้เหมือนมากไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวทรงผมนะคะ และที่สำคัญ จมูกของเธอแหลมมาก ตาคมตาโตและหุ่นของตุ๊กตาบาร์บี้ ก็บอกไว้เลยว่า ขายาวเอวเล็ก อกตุ้ม ว้าว นี่นี่ขวามือนี่คือเป็นเป็นหุ่นเธอนะคะ ไม่ใช่ตุ๊กตาบาร์บี้ ก็เป็นภาพ before และ after นั่นเอง โอ้โห เหมือนหรือเปล่าคุณผู้ชม แยกไม่ออกเลยนะคะว่า ว่าอันไหนคือตัวเธอและอันไหนคือตุ๊กตาบาร์บี้ นี่แหละค่ะ อันดับหนึ่งของเรานะคะ โอ้โห ลักยาโนวาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากประเทศรัสเซีย ดูคุณผู้ชมค่ะ หน้าอกเลยเนี่ย ว้าว นี่แฟนหนุ่มแน่เลยอะ เขาเป็นใครนะ เขามาจากไหน โอ้โห ดูจมูกสิคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเธอเนี่ยเลียนแบบตุ๊กตาได้เหมือนที่สุดเนี่ยเพราะว่าอะไร ไม่ว่าจะเป็นเมคอัพหรือว่าศัลยกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เอาเป็นว่าก็ต้องยกให้เธอจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น body shape ทุกอย่าง หน้าตาทรงผมหุ่นเนี่ย เธอเลียนแบบได้เหมือนจริงๆ นี่คุณผู้ชมจะเถียงหรือเปล่า อันอันไม่เถียงนะ ก็ต้องยอม นี่ before และ after ของเธอนะคะ ซึ่งก็เหมือนอยู่ดีแหละ อืม ก็ถ้าเทียบกับบ้านเรานะคะ บ้านเราก็คงจะเลียนแบบยากหน่อย เพราะว่าเรามีหน้าตาหรือว่าทรงผมเนี่ยก็คนละสีนะคะ แต่ให้เธอเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงรัสเซีย ซึ่งทราบกันดีอยู่แล้วว่าผู้หญิงประเทศรัสเซียนะคะคุณผู้ชม เป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสูง นี่ตาคม ผมยาว โอ้โห เอวเป็นเอว อกเป็นอก และนี่ละค่ะ ก็เป็นผู้หญิงที่ติดหนึ่งในห้าอันดับที่หน้าตาเหมือนตุ๊กตาที่สุดค่ะคุณผู้ชม แต่อย่างน้อยนะคะ ผู้หญิงเอเชียของเราก็เข้ารอบนะจากประเทศจีนนั่นเอง นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวที่สองของเราในวันนี้ โอ้โห เมาส์เพลินเลย เอาล่ะ ไม่ให้เสียเวลา เราไปข่าวที่สามกันบ้างดีกว่า ข่าวนี้นะคะ เป็นข่าวที่อันอันคิดว่าเป็นข่าวดีกับผู้หญิงนะ เพราะว่าตอนนี้ข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ของเราเยอะแยะมากมายนะว่ามีข่าวผู้หญิงถูกข่มขืน มีข่าวผู้หญิงถูกฉุดไป แต่ข่าวนี้รับรองว่าผู้ชายหรือว่าคุณโจรทั้งหลายเห็นแล้วอาจจะอีก็ได้ค่ะสำหรับข่าวนี้เขาบอกว่ามีเลกกิ้งแบบขนหน้าแข้งมาให้คุณผู้หญิงป้องกันตัว เอาเป็นว่าไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อีคุณผู้ชมคะเห็นภาพนี้ประดุจเหมือนแข้งขาชายหนุ่มรูปงาม อุ้ยทำไมน่ากลัวแบบนี้อ่ะ นี่ดูจากในภาพคุณผู้ชม จะบอกว่าไม่ใช่ขาจริงๆนะจ๊ะ เป็นเลกกิ้งขนหน้าแข้งค่ะ เพราะว่าดูที่ที่ปลายเท้านะคะ เพราะว่ายังเห็นเป็นเท้าอยู่เลย แต่ด้านบนขึ้นมา ประดุจกางเกงเลกกิ้งที่ผู้หญิงฮิตใส่กันตอนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายกราฟิกลายดอกไม้ต่างๆ แต่นี่เป็นเลกกิ้งขนหน้าแข้ง เอ๊ะ เขาบอกว่าจะใส่ไว้ทำอะไร คุณผู้ชมค่ะ อย่างที่บอกว่าเมื่อผู้หญิงหลายคนสวมใส่ไปแล้วชายหนุ่มรูปงาม หรือว่าโจรหน้าคมผมหยิกเนี่ยก็อาจจะไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ถือว่าเป็นเลกกิ้งที่เขา นำวิวัฒนาการเนี่ยเป็นเส้นไหมเป็นขนเล็กๆเนี่ยมาถักทอเป็นเลกกิ้งเพื่อให้ผู้หญิงใส่เนี่ยและป้องกันตัว เหมาะสำหรับผู้หญิงคนที่ชอบใส่สั้นๆมากๆอ่ะก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็สวมเลกกิ้งตัวนี้ออกไปนะคะ หรือว่าจะขึ้นแท็กซี่เนี่ยก็สวมเลกกิ้งตัวนี้ขึ้นไป แล้วก็เปิดโชว์ให้ดูเลยว่าเนี่ยฉันเป็นกระเทยนะฉันเป็นผู้ชายนะ ซึ่งเลกกิ้งตัวนี้ก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะ ในเรื่องของเอ่อการที่ผู้ชายเนี่ยชอบลวนลามผู้หญิงทางสายตา คุณผู้ชมดูภาพสิคะ ถ้าสมมุติว่าแฟนคุณใส่เนี่ยอยากจะรู้จังเลย คุณผู้ชาย คุณจะอยากจะใกล้แฟนคุณไหม โอ้โห ดูแล้วแบบว่าบางทีก็ดกไป บางทีก็เยอะไปนะ อันว่าแบบว่า มีแบบแซมๆอย่างเงี้ยก็น่าจะโอเค มีแบบว่าขึ้นบ้างเป็นหย่อมๆอย่างงี้ก็น่าจะโอเค แต่แบบนี้ก็ไม่ไหวนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะ เลกกิ้งขนหน้าแข้งนะคะ โอ้ย ถือว่า เป็นอะไรที่ก็ก็โอเคสำหรับผู้หญิงนะ ผู้หญิงใส่แล้วก็ปลอดภัยดี แต่ผู้ชายคงจะไม่กล้าเข้าใกล้ ก็เป็นว่าคุณผู้หญิงคะโปรดใช้วิจารณวิจารณญาณในการสวมใส่เออนะคะ ว่าคุณจะใส่ไปสถานที่ใดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิวัฒนาการที่มาช่วยปกป้องคุณผู้หญิงอย่างเรานั่นเองค่ะ ทีนี้โอ้ยข่าวสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ย ไม่อยากจะจากไปเลยข่าวสุดท้าย ข่าวสุดท้ายหรือยังยังไม่สุดท้ายท้ายสุดนี่เขาบอกว่า คุณผู้ชมคะถ้ามาพูดถึงเรื่องความลึกลับ เรื่องถึง ประวัติศาสตร์ เรื่องย้อนยุคคุณผู้ชม อีกหนึ่งสิ่งที่เรารู้จักกันดีตำนานของฟาโรห์นี่คุณผู้ชมค่ะฟาโรห์เขาบอกว่าเป็นมัมมี่หรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในปราสาท เป็นสิ่งที่หลายคนยังค้นหาไม่ได้ว่าคืออะไร แต่ข่าวนี้เขาบอกว่าฮือฮามากว่ารูปปั้นฟาโรห์ขยับได้คุณผู้ชม ซึ่งข่าวนี้จะต้องไปดูเองจากภาพ YouTube ของเรา อันอันไม่สามารถจะพูดได้ไปชมกันก่อนเลยค่ะ ให้ดูจากภาพเอาเองนะคะ ว่าจะเห็นอะไรอยู่ในภาพ ซึ่งเป็นภาพวงจรปิดค่ะ ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าพิพิธภัณฑ์แมนเชสเตอร์ในประเทศอังกฤษนะคะ ได้เกิดเหตุแปลกประหลาดเมื่อรูปสลักบูชาเทพเจ้า โอซิริสยุคอียิปต์โบราณ ขนาด สิบ นิ้วอายุกว่า สี่พัน ปี สามารถขยับเองได้ โดยมันหมุนรอบตัวอย่างไม่ทราบสาเหตุ คุณผู้ชมดูจากภาพแล้วกันนะคะว่า หมุนได้จริงๆหรือเปล่า จากภาพตรงกลางนั่นเองเงาดำๆตรงนั้น โดยเขาบอกว่ารูปปั้นนี้นะคะ จัดแสดงไว้ยาวนานมากกว่า แปดสิบ ปีแล้ว ด้านดอกเตอร์แคมเบลไพรซ์นักอียิปต์วิทยา เผยว่าเขาเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นว่ารูปปั้นดังกล่าวขยับตัวได้ คุณผู้ชมคะ ดูทิศทางของหน้าฟาโรห์สิคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้หันหน้ามาด้านนี้เลย ซึ่งภาพนั้นอาจจะมีมวลสารที่ทำให้ขยับได้ก็เป็นได้ค่ะ คุณผู้ชมคะฟาโรห์ขยับได้ ซึ่งภาพนี้นะคะเขาจับได้จากกล้องวงจรปิดค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ บางคนก็เชื่อบางคนก็เอาวิทยาศาสตร์มาเข้าร่วมด้วยนะคะ โดยหลาย ๆ คนบอกว่าอาจจะเกิดจากการที่จราจรแถวนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่วิ่งผ่านพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ทำให้พื้นเนี่ยสะเทือน จนทำให้รูปปั้นฟาโรห์เนี่ยหมุนไปทิศทางต่างๆได้ แต่เรื่องนี้นะคะก็ต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่เป็นหนึ่งข่าวฮือฮานะคะ ที่รูปปั้นฟาโรห์ขยับตัวได้ และก็มาถึงข่าวสุดท้ายกันแล้วจริงๆนะคะ คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้นะคะ เรามาปิดข่าวกับเรื่องราวของ Microsoft ล่าสุดค่ะ ที่เขานะคะได้ส่งโฆษณาสุดฮามากๆ กับ สอง เจ้าของแบรนด์โทรศัพท์ชื่อดังตอนนี้เลย อย่าง Apple iPhone แล้วก็ Samsung Galaxy ซึ่งถือว่าสองเจ้านี้เขาทะเลาะกันบ่อยๆเนาะขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่เป็นว่าเล่นเลย แต่เรามีคลิปมีวิดีโอ มีโฆษณาตัวนี้มาให้ดูคุณผู้ชมไปดูกันก่อนดีกว่าว่าจะเป็นยังไงค่ะ
We could share in the serenity and joy of this beautiful day
ซึ่งถือว่า
as we come together to celebrate the commitment.
นี่นะคะเป็น เนื้อเรื่องของโฆษณางาน
Would you mind moving your enormous phone?
แต่งงานงานหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมดูภาพฟังภาพกันก่อนเลย
You mean the enormously awesome Galaxy?
Search one trick pony.
Aren't you a little young to have an iPhone?
You want to go?
I sheep, copy bots.
Autocorrect this.
Oh.
Is there an app for that?
Search karate. Karate!
You think if they knew about the Nokia Lumia, they'd stop fighting all the time?
I don't know. I think they kind of like fighting.
The Windows Phone Nokia Lumia nine twenty, Engadget's Reader's Choice Smartphone of the Year.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ แหม Apple iPhone กับ Samsung Galaxy เนี่ยก็ทะเลาะกันไป คนนึงก็บอกว่าฉันเจ๋ง อีกคนนึงก็บอกว่าฉันสุดยอด แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าสองคนในงานนั้นเขาใช้ Nokia Lumia เก้าสองศูนย์ <laughs> คุณผู้ชมคะ ดูกันเอาเองนะคะว่าใครเจ๋งกว่าใคร เอาเป็นว่าและนี่ก็คือภาพข่าวโฆษณาที่เอามาให้แบบฮาๆกันเองนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้หมดไปแล้วกับ ห้า ข่าว B News จากอันอันนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวฮาข่าวอึ้ง ข่าวน่าตกใจ ข่าวน่าขยะแขยง ก็มีครบรสเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าหมดเวลาของรายการ B News ของเราแล้ว คุณผู้ชมคะ ถ้าใครชอบ ใครอยากจะติดตามข่าวสารฮาฮาขำขำตลกตลกแบบนี้ก็มาพบกับอันอันได้นะคะ ที่ช่อง Beauty ที วี ของเราแห่งนี้ค่ะ และก่อนจากลากันไปวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เสื้อผ้าสวยๆจากร้านปัดบ้านผมค่ะ แล้วก็แต่งหน้าทำผมโดยน้องตูมตามน้องปอหรือเปล่าไม่รู้นี่อ่ะและก็ยังช่องทางการติดต่อของเราเหมือนเดิมนะคะ ใครที่อยากจะติดตามรับชมรายการของเราค่ะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้ทีวี พี เอส ไอ ดอท คอม ค่ะ สามารถดูออนไลน์ได้เลยนะคะ และทาง YouTube ได้เช่นกันค่ะ กับ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ สแลช บิวตี้แชนแนล สแลช ออนเน็ต ค่ะ และสุดท้าย Facebook ของเราเหมือนเดิม เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บิวตี้ทีวี ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับอันอัน และก็รายการ B News นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย